เริ่มตรวจสอบผู้เล่น
เกมที่สองก็คือ เกมแกะน้ำตาลค่ะ
สวยแล้วไง
วันนี้มีภารกิจมาให้ทำ
ก่อนจะทำอะไรเนี่ย ผมขอหล่อสักนิดนึงได้ไหม
โอ้โห นี่มันอะไรกัน
นี่แหละ เคล็ดลับหน้าเด็กของพี่เอง FOREO Bear เป็นตัวช่วยนวดยกกระชับกล้ามเนื้อใบหน้าและลำคอ ทั้งบริเวณแก้มและกรอบหน้า ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี microcurrent และระบบการสั่นแบบ T-Sonic
โอ้เจมส์มันใช้งานยากไหม
สะดวกสบายและใช้งานง่ายมากนะโฟกัส แค่เชื่อมตัวมือถือกับแอป FOREO for You เชื่อมต่อแค่ครั้งแรกก็ใช้กันได้ยาวๆเลย สามารถปรับระดับความแรงของ Microcurrent และระดับความสั่นได้ตามความต้องการ และถ้าคุณอยากให้เจ้าแบร์ทำงานแบบเจ๋งสุดยอด สามารถใช้ร่วมกับ FOREO Serum ซึ่งเป็น Water Based ที่ผลิตมาใช้คู่กับเจ้าตัวแบร์ เพราะเจ้าตัวแบร์ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานเดี่ยวๆได้ ต้องมีเซรั่มเพื่อนำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ผิวหนัง ให้ความชุ่มชื้นกับผิว หรือคุณจะใช้คู่กับ Water Based Serum ที่มีอยู่แล้วก็ได้เช่นกัน ผมรู้ว่าคุณไม่รู้ว่า Microcurrent คืออะไร มันคือเทคโนโลยีต่อต้านริ้วรอย ซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ที่ถูกปล่อยออกมาโดยสามารถปรับความแรงของคลื่นไฟฟ้าได้ถึง 5 ระดับ จะทำงานคู่กับระบบ T-Sonic ช่วยกระตุ้นผิวหน้าในระดับเซลล์ เหมือนเป็นการออกกำลังกายให้ชั้นใต้ผิว ช่วยนวดใบหน้าให้กระชับ และพร้อมปรับสีผิวให้กระจ่างใส และลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย รวมถึงมี Anti Shock System ระบบป้องกันไฟฟ้าสถิตปรับให้เข้ากับใบหน้าของคุณทำให้ไม่เจ็บขณะใช้งานอีกด้วย โฟกัส หน้าผมรู้สึกกระชับเหลือเกิน รู้สึกเหมือนได้ผ่อนคลาย เหมือนได้ไปสปาใบหน้าเลย โอ้ต้องมีแล้วแหละ item เนี้ยโฟกัส
โอ้เจมส์ฉันขอลองบ้างได้ไหม
สุดยอดเลยใช่ไหมโฟกัส นี่เขาออกแบบมาให้พอดีกับส่วนโค้งใบหน้าเลยนะ แถมใช้งานได้ยาวนานถึง 90 ครั้ง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง กระทัดรัดน้ำหนักเบา สามารถพกพาติดกระเป๋าไปได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ
หมดเวลา วันนี้มีเกมมาให้เล่น
รู้เลยเกมอะไร กินลำหยอนโอ๊ย
งานทัน
นี่ก็สายหิว
บ้าเขาบอกว่าเกมเวลาเล่นก็ต้องเล่นอย่างนี้ กุ๊ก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 
สูงหรือต่ำ
ต่ำ
นี่ก็สายเทา
อะไรอ่ะนี่มันเล่นนะทำไมโดนตีคนเดียวอ่ะ
เลือก
เลือกก่อนได้ก่อนนะ
กัด
โอ้โห
ให้ผู้เล่นแกะน้ำตาลให้สำเร็จ ผู้เล่นคนไหนแกะแตก โดนทำโทษ
ใช้เทคนิคในซีรีส์ดีเผื่อจะรอด อยากรู้ว่าอร่อยปะ
อร่อยอยู่ มันเหลือล้น เหลือล้น
นี่อะไรนี่เป็นช่างหินเลยเหรอต้อหินเลยเหรอ
แดกแม่งเลยแล้วกัน ยังไม่
พังยังแหมวูบไปแป๊บนึงนะเมื่อกี้นะ ในซีรีส์เขาแข่งกันเป็นชั่วโมงใช่ไหม อะไรอะ ทำไมอะ
เขาหิวเขาก็กินเข้าไป
นี่ก็แพ้ดินี่ก็แพ้ดิ
แล้วเขาหิวอ่ะเขา
โดนทำโทษนะ
ผู้ชนะได้ทำโทษผู้แพ้
ทำโทษอะไรอ่ะ
ได้ดิอย่างนี้ ฮะไม่มันพออย่างนี้มาต่อนี่
เขาทำอะไรให้เธอ ทำอะไรให้เธอเจ็บปวดรวดร้าว อะไร เดี๋ยว
ลาลิลาลิซาลาลิซาลาลิซาเอเซ หมดแล้ว
พี่เจนนี่คือเล่นกัดหนักมากเลยนะคะโอ้โหนี่แบบไม่เหลือพื้นที่ดีบนใบหน้าอีกต่อไปแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะกันมีตัวช่วยนะคะนั่นคือเจ้านี่เลยค่ะ FOREO Luna T นะคะเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องทำความสะอาดผิวหน้านะคะเครื่องล้างหน้านะคะแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็น 2 in 1 มากๆเพราะว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะยังสามารถนวดยกกระชับผิวหน้าได้อีกด้วยนะคะ มันเหมือนยกกระชับหน้าไปด้วยแล้วก็แบบล้างหน้าไปด้วยอย่างเงี้ย เลิศจริงๆค่ะรอบสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวกันไปล้างหน้าก่อนนะคะมาดูว่าจะสะอาดแค่ไหน โอ้ย โอ้ย อุ้ยน่าฉ่ำมาก เอางี้ค่ะใครที่สนใจนะคะ FOREO Luna T นี่นะคะก็สามารถไปซื้อตามลิงก์ที่กัดแปะไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะโอ้โหจะบอกว่ามันดีจริงๆอ่ะทุกคนมีไว้คนละเครื่องสำหรับผู้หญิงเนี่ยผู้ชายก็ใช้ได้นะผู้หญิงก็ใช้ได้กันว่ามันเหมาะมากๆเลยแล้วก็สะดวกสบายผิวหน้านี่คือเพลินไปเลยอะค่ะซื้อเก็บไว้คนละเครื่องนะคะจะดีมากๆเลย และจริงๆนะที่รักขอผ้าเช็ดหน้าหน่อยค่ะ
นี่ครับ
อุ้ยมันแกล้งเธออ่ะ นั่นหนักนะ หนักนะ
เออตกลงดีเหรอ
เธอ
เออ
จะเอาตอนนี้หรือหลังจากนี้ เลือก
ตอนนี้ครับ
นะจริงนะโอเค
ใครเรา
มาเขาล้างหน้าให้
นะ
นี่เขาล้างหน้าให้ดีกว่าอะไรเงี้ย
หืม
ว่านั่นนะ
ดีดีดีโดนนวดหน้าทั้งวันเลย
ได้ปะดีไหม
happy มากเลยวันนี้อ๋อเพลิน
ดีไหม ดีเนาะเธอเอางี้ไหมเขามีข้อแลกเปลี่ยนมาให้
อ่าครับ
เธอก็เอาแบบเอาเครื่อง FOREOBEAR ของเธอใช่ไหมแล้วก็มาติดตั้งในเครื่องเขาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเธออยากใช้เมื่อไหร่เธอค่อยมาหาเขาแล้วเธอก็ค่อยใช้
ข้างหลังไม่ต้องขอนะเอาไปเลย
ได้เหรอ
โอ้ได้ด้วยใช่ไหมเอาไปเดี๋ยว
อะไร
เอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อน
เอาก็ล้างเอาเองดิว
ล้างเองก็ได้ของดีขนาดนี้อ่า อื้อหือ โอ้ผิวนุ่มเลยอ่ะ